สวัสดีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูอยู่ในเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญ หลังจากที่เมื่อวานคุณครูให้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูทบทวนให้ก่อนนะคะคำว่าคำคล้องจอง คือคำที่ใช้สระเดียวกัน และมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่ามา มาใช้สระอาและไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำที่คล้องจองกับคำว่ามาก็จะเป็นตา หา ปา แบบนี้นะคะ สระอาเหมือนกันหมดเลย ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันหมดเลย แต่คุณครูจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นคำว่าป๋า เป็นคำว่าห้า ก็คล้องจองกันได้เหมือนเดิมนะคะ ขอแค่ใช้สระเดียวกันและตัวสะกดมาตราเดียวกัน ส่วนวรรณยุกต์จะคนละตัวก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำนะคะ เช่นคำว่ากลาง อ่ะคล้องจองกับคำว่า บางอ่ะใช้สระเดียวกันตัวสะกดมาตราเดียวกันก็คืององูเหมือนกันนะคะ ใช้คำว่านาง หางแบบนี้ได้หมดนะคะ แต่คุณครูจะเปลี่ยนวรรณยุกต์เป็นบ้างแบบนี้ก็ได้นะคะ วรรณยุกต์จะตัวไหนก็ได้ ขอแค่สระเดียวกันและตัวสะกดมาตราเดียวกันอ่ะต่อไปนะคะคำคล้องจองสองพยางค์อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูคำคล้องจองสองพยางค์คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่า หนังสือ คำต่อไปต้องคล้องจองกับคำว่าสือค่ะคำต่อไปพยางค์แรกของคำต่อไปต้องคล้องจองกับคำสุดท้ายของคำด้านหน้านะคะ หนังสือก็คล้องจองกับคำว่าถือ ของ แบบนี้นะคะ สือกับถือสระอือเหมือนกัน ต่อไปถ้าคุณครูจะใช้คำคล้องจองอีก คุณครูต้องคล้องจองกับคำว่าของ เช่น มอง หา แบบนี้นะคะคำสุดท้ายจะไปคล้องจองกับคำแรกของคำถัดมาแบบนี้คือคำคล้องจองสองพยางค์เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดในหน้า 132 และหน้า 133 นะคะคำแรกแวววาวคำต่อไปต้องขึ้นต้นด้วยสระอา และวอแหวนเป็นตัวสะกดอ่ะในคำเหล่านี้ที่ประกอบด้วยสระอาและใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด ก็คือคำว่า พราวตาคำว่าพราวตานะคะพราวตาแบบนี้นะคะ แล้วที่เหลือให้เด็กๆลองทำเองนะคะ ต่อมาค่ะหน้า 133 ข้อ 2 เขาให้หนูขีดเส้นโยงเชียงใหม่ลงท้ายด้วยสระไอ ก็ไปคล้องจองกับคำว่าใหญ่มากนะคะ ตัวหนึ่งใช้มอม้า ตัวหนึ่งใช้ยอผู้หญิงแบบนี้ก็ได้คำว่ามากก็ไปคล้องจองกับคำว่าอยาก ให้หนูขีดเส้นใต้แบบนี้ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ทำเองนะคะ ส่วนด้านล่างเขาให้เลือกคำในวงเล็บ แต่คำที่หนูเลือกต้องเป็นคำคล้องจองนะคะ ไม่ใช่จะเลือกคำไหนก็ได้ ต้องเป็นคำคล้องจองเท่านั้น อย่างเช่นข้อ 1 ถ้าฉันบินได้ ฉันจะไกลสุดฟ้า มีคำว่าไปกับเหาะ คำที่จะต้องคล้องจองคือต้องคล้องจองกับคำว่าได้ค่ะ คำว่าได้ใช้สระไอ เพราะฉะนั้นคำต่อไปต้องขึ้นต้นด้วยสระไอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบไปถ้าฉันบินได้ ฉันจะไปไกลสุดฟ้า ข้อต่อมาค่ะ ถ้าฉันมีฤทธิ์ ฉันจะจุดจุดจุดเหล่าร้าย มีคำว่าพิเคราะห์กับพิชิต เพราะฉะนั้นคำที่จะคล้องจองคือต้องคล้องจองกับคำว่าฤทธิ์ ก็ได้แก่คำว่าพิชิตนะคะ ชิดกับฤทธิ์ใช้สระอิเหมือนกัน และมีมาตราแม่กดเป็นตัวสะกดเหมือนกันคำต่อมาข้อ 3 ต้องคล้องจองกับคำว่ารวย คำต่อมาต้องคล้องจองกับคำว่าดา คำต่อมาต้องคล้องจองกับคำว่าฝนให้เลือกไปเติมเองนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องคำคล้องจองคุณครูก็ฝากการบ้านไว้เพียง 2 หน้า คือหน้า 132 และหน้า 133 นะคะ